สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาส่งงานกำแพงกันดินระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตรครับผม ดึงสเตย์ ทุกๆระยะ สาม เมตร หรือ ต้นเว้นต้นนะครับ ติดตามชมผลงานได้เลย ขนาดคานนะครับ จะเป็น สามสิบ สามสิบห้า ครับผม ส่วนสเตย์นะครับของเราจะเป็น สามสิบ ยี่สิบห้า ตอม่อของเราจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า นะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ